ยินดีต้อนรับกลับสู่โรงทอแม่จันสีจ้าสมพิษ
สวัสดีค่ะคุณวาด
กว่าต้อนคนงานเก่ากลับมาแบบนี้ หวังว่าคุณแม่คงจะไม่คิดทำอะไรลับหลังวาดนะคะ หรือว่าทำไปแล้ว
วาสนา ลุงอรุณก็ตายไปแล้ว สมพิษว่าต้องดูแลลุงอรุณแล้ว แม่เห็นว่าเขาว่างๆอยู่ ก็ให้มาคอยซอยลุงคำพูนดูแลสุริยา เจ้าอย่าทำเป็นงัวสันหลังหวะหลาย ย่านแต่ผู้อื่นสิเห็นแผลที่เวอะหวะของเจ้าของแม่นบ่ล่ะ
ถ้าวาดสันหลังหวะนะคะ คนที่สั่งฆ่าหลานสาวตัวเอง แล้วก็กักขังลูกสะใภ้ถึงยี่สิบปี ก็คงจะสันหลังหวะไม่แพ้วาดแล้วค่ะ
เฮ้ย แม่จันสีกำหมัดแน่นเลยค่ะ
โอ้ย คุณแม่ คุณแม่กำหมัดทำไมคะ
สงสัยแม่จันสีจะสูนแหงค่ะ
จริงเหรอคะคุณแม่ นี่คุณแม่โกรธวาดมากจนอยากจะต่อยวาดเลยเหรอคะ โอ้คุณแม่อยากจะต่อยวาดมากเลยเหรอคะ ต่อยสิคะคุณแม่ คุณแม่ต่อยวาดสิโถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่จำไว้เลยนะคุณแม่ เราสองคนต่างก็มีสันหลังหวะด้วยกัน ทั้งคุณแม่ ลุงคำพูน แล้วก็สมพิษ อย่าคิดจะหักหลังฉันเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้น คนทั้งประเทศก็จะได้รู้เลย ว่าแม่จันสีเจ้าของโรงทอชื่อดังแห่งอุดร มีจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิตขนาดไหน
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว